สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และโรงเรียนบ้านหนองแข้หนองหว้าป่าสะแบง ร่วมกับชุมชนบ้านหนองแข้บ้านหนองหว้าบ้านป่าสะแบงทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ประจำเดือนพฤศจิกายน ตามโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองแข้หนองหว้าป่าสะแบง ตำบลซำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายสมรักเทียมสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านหนองหว้า ประธานกรรมการสถานศึกษา นางอัญวี สารฉัตรพิรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแข้หนองหว้าป่าสะแบง นายธันวามหาโพธิ์ ผู้ใหญ่บ้านหนองแข้ นายสมรอัควงศ์ ผู้ใหญ่บ้านป่าสะแบง นายรณชัยปราบวงศา ผู้ใหญ่บ้านแทง นายสุทัศน์อินทองขาว สมาชิกอบต.ซำหมู่ที่ สิบสาม นางศรีนรัตน์พิชิตถาวรศักดิ์ สมาชิกอบต.ซำหมู่ที่ สิบสอง คุณพ่อทองสุขทองมันปู นายองค์อาจชิดชม อดีตประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้นำคณะครูนักเรียน พุทธศาสนิกชนทั้งสามหมู่บ้านทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งตามโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันคือ ส่วนที่หนึ่งถวายพระคุณเจ้า ส่วนที่สองนำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ตกเกณฑ์จปท ส่วนที่สามนำไปสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแข้หนองหว้าป่าสะแบง โดยมีพระครูโพธิสิริสารธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวง เจ้าคณะตำบลซำนำคณะสงฆ์ออกรับบาตร นายวีรชาติวรรณาสารวัตรกำนันตำบลซำกล่าวค่ะว่าสำหรับข้อต่างในข้อเหมือนของตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงคือ ข้อที่หนึ่งชาวบ้านที่นับถือพระพุทธศาสนา ต้องสมัครเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้าครบทุกคน ข้อที่สองหมู่บ้านทุกหมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวร บ้านวัดโรงเรียน ข้อที่สามทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ข้อที่สี่งดดื่มเครื่องดองของเมาทุกชนิดในวันพระ และข้อที่ห้าน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ รั้วดมได้ รั้วพูดได้ และรั้วมั่นคงแข็งแรง กล้วยหนึ่งหน่อ ไผ่หนึ่งกอ มะละกอหนึ่งต้น ด้านนายธนวัฒน์ประจักษ์จิตกำนันตำบลซำกล่าวค่ะว่าตำบลซำเป็นตำบลหนึ่งที่โรงเรียนหมู่บ้านทุกหมู่เข้าร่วมโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงสำหรับตำบลซำจะทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งทุกวันศุกร์วันศุกร์ที่หนึ่งของสัปดาห์ที่โรงเรียนบ้านหนองแคนวันศุกร์ที่สองของสัปดาห์ที่วัดบ้านแทงวันศุกร์ที่สามของสัปดาห์ที่วัดบ้านซำหรือวัดบ้านโพ และวันศุกร์ที่สี่ของสัปดาห์ที่โรงเรียนบ้านหนองแข้หนองหว้าป่าสะแบงสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ต้องขอบคุณนายอุดมโพชัยอคกสเขตพื้นที่สปปศรีสะเกษเขตหนึ่งผู้ประสานงานโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่มาให้กำลังใจในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ